นาง17 นาทีแล้ว
บ่มีบ่ออโต้ ใส่ติ
ผู้ใดไม่อยากใส่เดี๋ยวนี้
ฮาด มีบ่แม่อัน
บักขี้ฮาด ไปหาเอาผ้าซักอนิจจาบางสกุลอยู่น้ำวัดที่มาเฮ็ดแมสน่ะนะคัดซุบ่มีน่ะ ผ้าพันผีตะหงบ่อึดตัวไปหามาเฮ็ดเอาตัวซักที่ดีกัน นั่งดีๆพวกผู้หญิงก็ยืดตัวตรงๆยืดขึ้นตรงๆ มือขวาทับมือซ้าย พยายาม มีความพยายามสินั่งให้มันนิ่งนั่งให้มันตรง กำหนดเบิ่งลมหายใจเบิ่งลมหายใจเจ้าของ หายใจเข้าหายใจออก ให้มันหูจัก หูจักมือนี่หูจัก ได้จักเทือหายใจเข้าพุทจักเทือโทจักเทือนับเบิ่ง พุทโธพุทโธเสียได้นับเบิ่งมันสิเข้าจักเทือออกจักเทือ อันนี้ล่ะเรียกสติมาจดจ่ออยู่กับลมหายใจตั้งสตินี่ล่ะตั้งสติตั้งใจ ตั้งสติตั้งใจเฮ็ดนี่ล่ะตั้งใจเฮ็ดตั้งใจทำมันก็ค่อยเป็นไปดอกแต่ละมื้อแต่ละเว้นคันบ่สนใจซะเลยนี่มันก็ปล่อยไปคือควายบ่มีเสือกนี่ล่ะ ควายบ่มีเสือกก็ปล่อยไปเขาบ่ได้ผูกไว้กันไปหากินข้าวกินกาเขาเจ้าไปถือแส่ไปนำถือควานเขาไปนำไปตัว บ่มีแนวดึงไว้สติเป็นตัวดึงไว้ดึงไว้กับอีหยังดึงไว้อยู่กับพุทโธแต่ตัวดึงไว้กับคุณธรรมเฮาธรรมะเฮาเฮาตั้งใจไว้ให้มันอยู่กับพุทโธเฮาก็ดึงไว้เอาสติ จดจ่ออยู่กับอันนี้ล่ะอยู่กับธรรมะมันสิไปไสจิตใจมันสิไปไสมันก็บ่ไปไสมันก็คันนี้ก็ไข้แน่ มื้อนี้ก็ดีขึ้นมื้อสองก็ดีขึ้นกว่าเก่า ตรวจเช็คเจ้าของอยู่เรื่อยๆบ่แม่นสิถ้าให้แต่ครูมาตรวจให้ผู้อื่นมาตรวจให้คะแนน ให้เจ้าของให้คะแนนเจ้าของ เอิ้นว่าความเพียรความพยายามบ่น่ะ เฮ็ด เรื่องง่ายๆนี่ล่ะเฮ็ดเรื่องน้อยๆนี่ล่ะเพิ่นว่าเฮ็ดน้อยๆเฮ็ดบ่ต้องเฮ็ดหลายดอกเบิ่งเจ้าของเพียรพยายามเจ้าของเบิ่งแต่ละมื้อแต่ละเว้นลองเฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดอีหยังก็เบิ่งมีความเพียรเข้าไปบวกความเพียรบวกความพยายามมันบ่ได้ผล มันใจวอกแวกมันอยากเล่นอยากดิ้นดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งชาติก่อน เขาจับลิงมาเกิดก็ เป็นกูนี่เนาะมันก็เบิ่งมันลิงตัวนี่อันชาติก่อนเคยเป็นลิงกลับมาเกิดมาเกิดใหม่ตัวนี้มันได้โอกาสมาเป็นคนแล้วก็อยากเฮ็ดบำเพ็ญบารมีเป็นคนสร้างบุญสร้างกุศลให้มันได้เป็นคนต่อไปก็ว่าไปอีก เบิ่งเจ้าของไว้ยุกยุกยิกยิกเกานั่นเกานี่เห็นบ่หมามันก็กวดกวดโอ้จานมันเคยเป็นหมาอยู่มันเคยเกานั่นเกานี่อันนั่งซื่อๆบ่เป็นยุกยุกยิกยิกกันเบิ่งลิงเบิ่งลิงไปเบิ่งลิงมันเป็นจังได ยุกยุกยิกยิกยุกยุกยิกยิกนี่ล่ะ ทั้งร่างกายก็คือกันทั้งจิตใจก็คือกันเนี่ยจิตใจมันก็ยุ่งยุ่งยิกยิกอยู่หั่นล่ะอยากไปนั่นอยากไปนี่อยากเฮ็ดนั่นอยากนี่อยากไป อยากเบิ่งนั่นเบิ่งนี่นั่งอยู่ซื่อๆบ่เป็น แต่ว่าเพิ่นว่าให้ดัดนิสัยมันดัดนิสัยเฮ็ดเป็นความเคยชินนั่งอยู่ไสหลับตาลงระลึกนึกถึงพุทโธตั้งสติตั้งจิตตั้งใจอยู่กับสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดกับงานที่เจ้าของเฮ็ด งานน้อยๆซ้ำนี่ก็เฮ็ดบ่ได้คันว่าซั่นก็ว่าไปอีก5 นาที10 นาทีก็อยู่ซื่อๆบ่ได้สุสิไปเฮ็ดหยังได้ซั่นตัวเสียอีหยังสำเร็จได้ซั่นตัว นี่เฮ็ดซ้ำนี่ก็เฮ็ดบ่สำเร็จ ตั้งตัวฝึกตัวฝึกจิตฝึกใจเจ้าของบ่สำเร็จย้อนก็สิไปเฮ็ดแนวยากกว่านี้สำเร็จได้จังได๋ซั่นตัวอันนี้คิดเอามาเป็นข้อคิดว่าสิไปเฮ็ดอีหยังที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้ได้ เฮ็ดแนวน้อยๆก็บ่สำเร็จบ่มีแนวสำเร็จจักอย่างเป็นอนุสาวรีย์แห่งความล้มเหลว อยู่นำเจ้าของนี่ละ เฮ็ดแนวง่ายๆก็เฮ็ดบ่ได้นั่งอยู่ซื่อๆเบิ่งลมหายใจเนี่ย บ่ได้ซื้อบ่ได้หาบ่ได้ลงทุนหยังก็เฮ็ดบ่ได้ คำมันใหญ่ไปกว่านี้งานใหญ่ไปกว่านี้งานยากไปกว่านี้สิเฮ็ดจังได๋ซั่นตัวนี่เป็นคำถามถามเจ้าของถามเบิ่งไปเรื่อยๆ ถามไปเรื่อยๆมันก็กลายเป็นสะสมบารมี ความเพียรความเพียรบารมีขันติบารมีซั่นตัว ความขยันความอดทนไปตัวมีความอดทนแต่มันจะสิเฮ็ดได้เทื่อที่แรกมันเฮ็ดบ่ได้เพราะว่ามันใจมันบ่มักมันบ่ ม่วนมันบ่ยินดีมันก็ฝืนใจมันก็ต้องอาศัยความอดทนใส่เข้าไปนี่มันความอดทน ความอดทนแล้วก็อดทนไปเรื่อยๆก็เป็นสติขึ้นมาเท่านั้นตัว สติแก่กล้าขึ้นมาก็อีหยังมากก็ตั้งสติได้ไวกว่าหมู่ได้ดีกว่าหมู่ไปอยู่ในสถานการณ์ใดก็ได้ดีกว่าหมู่ มีสติมี สมาธิกว่าหมู่ไข้กว่าหมู่ตั้งสติได้ไวกว่าหมู่บ่แม่นสิวีดวาดโวยวายบ่ฮู้จักนั่นจักนี่บ่ฮู้จักคิดไตร่ตรองจังซั่นก็บ่ถูกต้องฮู้จักมีสติมีความระวังรอบคอบระมัดระวังแต่ตัว เว้ามากันมันก็ยายไปจังซั่นล่ะแต่ว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันนี่ล่ะแม่นเว้าไปหลายก็ได้เป็นเรื่องเดียวกัน ธรรมะอันเดียวกันข้อเดียวกันเว้าเรื่องนั่งสมาธิซื่อๆมันหังยายออกไปแตกออกไป เพราะว่าจิตใจคนมันเกี่ยวข้องไปกับทุกข้อธรรมทุกหัวบทธรรมะมันเชื่อมโยงกันเพิ่นว่า มันมีความเชื่อมโยงกันอยู่ในนี่ นั่งสมาธิมันก็ได้เบิ่งลมหายใจกับฝึกสติฝึกสติกับไปความเพียรความพยายามความอดทน อันยุ่งๆงิ่งๆนั่นมันนั่นดิ้นอยู่นั่นเป็นอีหยังซุ่มผู้ชายก็ได้ มันสู้ขึ้นบ่ ซุ่มผู้หญิงสิใครเนี่ยนั่งนิ่งเนี่ยซุ่มผู้ชายนี่ว่ามันมัดขึ้นมันบ่อาบน้ำที่ยามมื้อเช้าคันขี้กากมามันก็สิเป็นไป แนวมัน เคยชินก็ต้องฝืนฝืนนี่ล่ะเอิ้นว่าความอดทนแนวบ่ดีมันเฮ็ดได้ง่ายเหมือนตัวคนดีทำดีได้ง่ายทำชั่วได้ยาก คนชั่วทำดีได้ยากทำดีได้ ทำชั่วได้ง่ายซั่นตัวทำชั่วมันทำได้ง่ายเพราะว่าเฮามักชั่วซั่นเด้มันก็เลยได้ฝืนกันถ้าเฮาสิเฮ็ดความดีมันก็ได้ฝืนกันก็เอิ้นว่าใช้ความอดทนเข้าไปอดทนมื้อนึงบ่ทันได้ได้ก็อดทนมื้อที่2ที่3ที่4ก็กลายเป็น ความเพียรขึ้นมากลายเป็นสติกลายเป็นความเพียรผูกกันขึ้นมาไล่กันขึ้นมา มันสิ เฮ็ดอีหยังมันก็สิสำเร็จไปตัวบัด แนวนั้นแนวนี้ก็สิค่อยลุล่วงไปลุล่วงไปด้วยความอดทนความเพียรความขยันความเพียรก็คือความขยันนี่ขยันหลายเทื่อหลายเทื่อเขาเอิ้นเป็นความเพียรบ่แม่นขยันมื้อเดียวแล้วก็เซาเสีย ทำท่าสิอ่านหนังสือมื้อนี่กูสิอ่านหนังสือมื้อละ 2-3 ชั่วโมงเสียอ่านได้มื้อเดียวมื้อรุ่นมาโอ้ยเซาเซาเมื่อยเบิดว่า ไปหาแชทหาผู้สาวดีกว่าแม่นบ่เหลียว เป็นจังซั่นบ่ ว่าสิหัดเว้าภาษาอังกฤษจังซั่นจังซี่เรียนออนไลน์ซื้อออนไลน์มันมีอยู่เอาส่งให้ครูอยู่อีหยังก็10 ชั่วโมงออนไลน์ เว้าภาษาอังกฤษว่าเวลาออกไปทางนอกไปต่างประเทศไปนั่นไปนี่ต้องได้เว้านะภาษาอังกฤษนะ บ่แม่นสิไปแบบ เขาจับไปขังไว้น่ะยากเด้อบาดนี้สิไปไสนอกกูโลดเด้ เฮาต้องพึ่งพาตัวเองรู้จักใช้ภาษาการสื่อสาร มื้อนี้ก็สิประชุมให้ครูเฮ็ด หลักสูตรโคกหนองนาเรื่องของการสื่อสารนี่ล่ะการเว้าการสื่อสารการศึกษาโคกหนองนามีอีหยังเนี่ย การหาพื้นที่สิมอใดเรียนหาพื้นที่เรียนหยังกะครูก็เฮ็ดหน่วยการเรียนรู้การหาพื้นที่ พื้นที่หาแบบใดลักษณะพื้นที่หน้าเป็นจังได ใช้ หลักทฤษฎี กว้างคูณยาวคูณได้แล้วก็ยังมี การหาน้ำบ่น้ำฝนมันมีหลายปานใดปริมาตรน้ำตกลงมาปริมาตรน้ำเฮาวัดจากไสน้ำฝนสิตกลงที่หน้าเฮาหลายปานใดจังซี่ล่ะเอาจากมาประยุกต์ใช้มาอีหยังหรือว่าสิใช้ แอปเข้ามาซอยบ่แอปการวัดที่การวัดพื้นที่การวัดการหาปริมาณน้ำฝนการพยากรณ์อากาศต่อไปผลตัวปริมาณเมฆปริมาณฝน อีหยัง ความกดอากาศสูง อุณหภูมิต่ำความกดอากาศต่ำอุณหภูมิสูงเป็นจังไดเมฆลอยต่ำเมฆลอยสูงเป็นจังไดจังซี่แหล้วเอามาศึกษาเอามาเบิ่งเอามาเป็นประยุกต์เป็นวิชาเรียนเข้าไปเป็นหน่วยการเรียนรู้เข้าไปพวกภาษาอังกฤษก็เอามาเติมเข้าไป พวกภาษาก็เน้นไปทางการสื่อสารคันแม่นต่างประเทศมาเบิ่งเขาสิถามหยังเฮาตัวก็จัดเป็นหน่วยตัวจะซื้อไว้จังใดจังใด introduce แนะนำตัวสักก่อนก็ซื้อไว้จังซั่นจังซี่เข้าไป เน้นภาษาทางการสื่อสารออกไปมันสิจักอึดหยัง ปีนึงเฮาก็สิมี8วิชากับ8สาระ8กลุ่มสาระครูก็สิเรียนแม่นแท้แม่นสังคมแฮงบ่อึดจังแม่นสังคมเรื่องหยังแน่เรื่องภูมิศาสตร์เรื่องศีลธรรมเรื่องคุณธรรม นำเข้าไปเฮ็ดนำก็บ่ทันบ่ตัวเขียนนำก็บ่ทันย้านแต่มันน้อยโพดพุ่นตัว เรื่องการงานอาชีพเรื่องการปลูกป่าเพาะป่าเรื่อง อีหยังคันแม่นเว้าไปทางวิทยาศาสตร์ก็บ่อึดคือกันจังแม่นสิเฮ็ดอีหยังแหน่ต่อหยังแหน่ทดลองหยังแหน่ทดลองทฤษฎีหยังแหน่ ยามไปเฮ็ดงานก่อสร้างหามุมฉากบ่ได้หาระยะหาการวัดบ่ได้เฮาสิหาฉากโดยวิธีใดใช้ ทฤษฎีคณิตศาสตร์มาหามุมฉากบ่เสามันตั้งเป็นแนวคือตรงกันดีแท้เขาเจ้าหาฉากจังใดจังซั่นแหล้ว คันบ่มีแนววัดฉากเฮาก็ใช้พีทาโกรัสบ่หามุมฉากมุมหยังมัน 3 4 5มันเป็นยังไงตั้งจุดไว้แล้วก็ยิงไปทางนี้ดึงไปนี่มันสิเป็นฉากพอดีเห็นตัวอันนี้ก็คือการหาฉากตั้งเส้นตรงเส้นหนึ่งตั้งอยู่บนเส้นตรงเส้นหนึ่งขึ้นไปอีกก็ได้สามเหลี่ยมมุมมุมประชิดก็เป็นมุมฉากขึ้นไปอีกก็เปลี่ยนขึ้นไปอีกนี่เป็นเรื่องของการนำมาแก้ปัญหานำมาใส่อยู่ไฮ่อยู่นาเฮาสิปักหัวปักสวนไปสิเฮ็ดไปจังไดเนาะสิปลูกเถียงจักหลังนึงมันสิได้สากบ่ถ้ามันได้สากมันก็มุงหลังคาได้งามถ้ามันบ่ได้สากมันท้ายเป้ขี้ไล่ท้ายเป้มันก็มุงหลังคาเอียงไล่ซ้ายไปจังซี่ล่ะนี่คือการเอาไปใส่การนำไปใส่ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการนำไปใส่เอาความรู้ที่มีอยู่มาประยุกต์ใส่ไปนำไปใส่เอิ้นว่าวิชาชีวิตทักษะชีวิตชีวิตในการ ใส่ในชีวิตประจำวันชีวิตของโคกหนองนาอันนี้ร่วมกันเข้าไปเฮ็ดไปเรื่อยๆก็สิกลายเป็นความสำเร็จขึ้นไปตัวที่จักน้อยผู้ว่าเพิ่นก็สิออกมาเบิ่ง จักสวยๆนี่มันก็สิออกมาก็สิประมาณ10 โมงกว่าพุ่นติ ออกมาเบิ่งผู้ว่าก็สิมาเบิ่งทหารนพคเพิ่นก็สิมาขุดโคกหนองนาให้อีกอยู่นำ 7-8 มื้อว่า10 มื้อ20 มื้อพุ่นบ่ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มันสิพัฒนาขึ้นโรงเรียนเลยสิกลายเป็นศูนย์โคกหนองนาทั้ง ชุมชนแหน่ทั้งโรงเรียนแหน่ทั้งวัดแหน่ได้มาร่วมกันอยู่นี่เบิดนี่แหละพากันเฮ็ดพากันขยันขยับตัวขึ้นไปให้มันทันการพัฒนานี่แหละเอาฝากไว้ก็เมื่อเห็นสมควรแก่เวลาก็จึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ขอความสุขความเจริญจงมีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกตัวหน้ากันเถิด